เปิดประวัติสมเด็จธงชัย จากสามเณรวัดไตรมิตรวิทยาราม สู่พระราชาคณะ ผู้สร้างปรากฏการณ์ยันต์เลสเตอร์ซิตี้ เจ้าคุณธงชัยหรือสมเด็จธงชัย ธมฺมธโช หรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี มีนามเดิมว่าธงชัยเอี่ยมสะอาด เกิดเมื่อวันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ก.พ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านแหลมแค ตำบลหน้าประดู่ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี มีพี่น้อง เจ็ด คน โดยเจ้าคุณธงชัยเป็นพี่ชายคนโต ส่วนน้องๆอีก หก คนประกอบด้วย นายสุเทพเอี่ยมสะอาด ทำธุรกิจส่วนตัว มางรวงทองเอี่ยมสะอาด รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าประดู่ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี นายสมหมายเอี่ยมสะอาด นักการเมืองท้องถิ่น นางราณีหงสถิต หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลพานทองจังหวัดชลบุรี นายกอบศิลป์เอี่ยมสะอาด เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิคมวัดไตรมิตรวิทยาราม และพันตำรวจเอกโสโลดเอี่ยมสะอาด ต่อมาได้บวชเป็นสามเณรเมื่อวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ ที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม โดยมีพระธรรมมหาวีรานุวัตร สวัย ทิตะวีโร เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นพระอุปชา และอุปสมบทเป็นภิกษุเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม โดยมีพระวิสุทธาธิบดี เป็นพระอุปชา พระสุวรรณธีราจารย์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระสุนทรคุณธาดา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่า ธรรมทโช ได้รับสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ชั้นเอกที่พระครูศรีวิสุทธานุวัตร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระราชาคณะชั้นสามัญเปรียมฝ่าย วิปัสสนาธุระที่พระภาวนาวิสุทธาจารย์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระราชภาวนาวิกรม ธำรงสมถวิปัสสนานุสิทธิ์ มหาคณิสรา บวรสังขาราม คามวาสี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระราชาคณะชั้นเทพ ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระเทพภาวนาวิกรม อุดมธรรมานุยุต วิสุทธิศาสนกิจธร มหาคณิสรา บวรสังขาราม คามวาสี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระราชาคณะชั้นธรรม ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระธรรมาภาวนาวิกรม อุดมธรรมานุยุต วิสุทธิศาสนกิจวิธาน ไพศาล วิเทสิกขาวราธร มหาคณิสรา บวรสังขาราม คามวาสี ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ พระราชาคณะเจ้า คณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่า พระพรหมมังคลาจารย์ ภาวนากิจวิธานโกศล วิมลศรีลาจารนิวิทย์ พิพิธธรรมปฏิภาณ ไพศาลวิเทสิกขาวราธร มหาคณิสรา บวรสังขารามคามวาสี อรัญญวาสี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ศรีศาสนกิจโกศล วิวลภาวนาวิกรม อุดมธรรมปฏิญาณ ไพศาลวิเทสิกขาวราธร มหาคณิสรา บวรสังขารามคามวาสี อรัญญวาสี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน จากคำบอกเล่าของพี่น้องของสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือสมเด็จธงชัย โดยพันตำรวจเอกโสโรจน์เอี่ยมสะอาดบอกว่า น้องชาย สี่สิบแปด ปีเล่าว่า เจ้าคุณธงชัยเป็นพี่ชายคนโต ท่านดูแลน้องๆทุกคน สมัยเด็กครอบครัวยากจนมาก ที่บ้านทำนา การดำเนินชีวิตของครอบครัวต้องอาศัยอยู่กินกับวัดตลอด ต่อมาประมาณอายุ สิบสี่ ปี ท่านได้บวชเป็นสามเณรเมื่อวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ ที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม โดยมีพระธรรมมหาวีรานุวัตร สวัย ทิตวีโร เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามในขณะนั้น เมตตาให้อยู่กุฏิเดียวกับท่าน จนกระทั่งได้อุปสมบทเป็นภิกษุ สำหรับสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัย ถือได้ว่าเป็นพระที่มองการไกลให้ความสำคัญกับการศึกษาอีกรูปหนึ่ง อาจด้วยครอบครัวยากจนไม่มีโอกาสเรียนสูงๆเหมือนคนอื่น จึงคอยเคี่ยวเข็นให้น้องๆของท่านให้ตั้งใจเรียน โดยท่านจะย้ำเสมอว่าให้ตั้งใจเรียน มีวินัยในตัวเอง ใช้ชีวิตให้รอบคอบ เพราะบ้านเรายากจน ส่วนน้องคนไหนอยากศึกษาพระธรรม ท่านก็ส่งเสริมเต็มที่ นอกจากนั้นยังถือได้ว่าเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่แห่งยุคนี้เช่นกัน โดยดังจากการปลุกเสกผ้ายันต์ หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามของยันเลสเตอร์ซิตี้ ที่นำไปแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์จนโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งนอกจากผ้ายันเลสเตอร์ซิตี้แล้ว ยังมีวัตถุมงคลอีกหลายรายการที่ท่านได้ทำพิธีปลุกเสกอีกด้วย